เดี๋ยว
มีอะไร
หรือแน่ใจนะ ว่าเราสองคนจะเอาเรื่องนี้อยู่
ยังไงมันก็เป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วเนี่ย แล้วอีกอย่าง ลือก็คงไม่อยากให้ลูกๆของเรา มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ไม่ต้องห่วงหรอก ยังไงเราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ อ๋อ อีกอย่าง ถ้าอัวไม่กลับมา ก็แสดงว่ามีคนเดียวเท่านั้นนะที่อัวจะอยู่ด้วย
อาลี
อ้าว คุณบรรทัดหายไปไหนอ่ะ
ก็คงออกไปข้างนอกแล้วมั้ง
ดี ฉันจะได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ไม่หรอก แกออกไปข้างนอกก็จริง แต่คงไม่กลับมาแล้ว
ทำไม
ฮาร์ดดิสก์ไม่อยู่แล้ว
จะไปอยู่ที่ไหน ก็เอาฮาร์ดดิสก์ไป ช่วยอาหวด อาลี นึกออกแล้ว อาหวดต้องไปหารัฐมนตรีอาลีแน่ๆยายหมวยฉันนึกออกแล้ว
มีอะไร
ป้าเธอเนี่ย ต้องไปหารัฐมนตรีอาลีแน่ ส่วนคุณบรรทัดก็เอาฮาร์ดดิสก์ไปเพื่อไปต่อรองช่วยป้าเธอไง
ฮัลโหล
แปลกใจอาลี
<laughs> ฉันไม่แปลกใจเว้ย ฉันลงทุนขุดฮวงซุยของแก แต่กลับกลายไปเจอศพของคนอื่น แต่ฉันจะบอกให้นะเว้ย แกได้ตายสมใจแน่คราวนี้
ทุกคนก็ต้องตาย แต่ฉันมีบางอย่างที่ทำให้แกตายก่อนฉันได้
แกจะเอาไง
ฉันจะไปหาแกพร้อมของพรุ่งนี้เช้า เราค่อยคุยกัน
ฮัลโหล ฮัลโหล
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ